โรงเรียนเพาะปลูกผักปลอดสารพิษ โครงการเลี้ยงไก่พื้นเมือง การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ และการปลูกพืชสมุนไพร เป็นผลงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษ นำโดยพันเอกชินวิทย์ เจริญพิบูล รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะ นำไปแก้ไขปัญหาให้กับโรงเรียนศิลาลาดวิทยา ตำบลกุง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นโครงการอาหารกลางวัน โดยให้ดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ ซึ่งใช้หลักเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการทำการเกษตร เพื่อนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน และนำความรู้ที่ได้กลับไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอีกทางหนึ่งด้วย
เราก็เข้าไปนะครับส่งเสริมในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันให้กับโรงเรียน อย่างเช่นให้โรงเรียนนี้ได้ศึกษาเรียนรู้พร้อมกับ ได้ทำนะครับ โครงการอาหารกลางวันตามแนวทางในหลวงรัชกาลที่เก้าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อจะเป็นการเสริมอาหารกลางวันให้กับโรงเรียน หลังจากที่โรงเรียนนั้นมีงบประมาณอยู่แล้วแล้วก็เป็นการเสริมให้กับเขาอีกทางหนึ่งและนอกนั้นก็เป็นการช่วยเหลือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการส่งเสริมให้กับปราชญ์ชุมชน แต่ละตำบลเนี่ยเราต้องมีปราชญ์นะครับรวมๆกันแล้วแต่ละอำเภอนี่ก็มี ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับในทุกตำบลจะต้องมีปราชญ์อย่างน้อยหนึ่งคนปราชญ์เพื่อความมั่นคง โดยการส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะครับ
พันเอกพัฒนพงษ์แสนภูวา หัวหน้ากลุ่มนโยบายแผนและการข่าว เคยรับราชการอยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาเกือบ เจ็ด ปี และมีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความรุนแรงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระองค์ท่านจึงได้พระราชทานความช่วยเหลือ โดยจัดตั้งฟาร์มตัวอย่างให้กับประชาชน ได้มีความรู้ มีอาชีพที่เป็นหลักแหล่ง สร้างรายได้ที่มั่นคง ถูกต้องตามหลักวิชาการ ที่สำคัญ ประชาชนได้อยู่ในพื้นที่ ไม่ละถิ่นฐานไปประกอบอาชีพต่างจังหวัด จึงได้นำความรู้ที่ได้จากตรงนั้น มาปรับใช้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
พระองค์ท่านก็ได้ จัดตั้ง ฟาร์มตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องนี่ได้ มีอาชีพ มีความรู้ ในด้านต่างๆนะครับในการประกอบอาชีพนะครับโดยถูกต้องตามหลักวิชาการ นะครับและก็อีกสิ่งสำคัญ พี่น้องจะได้อยู่ในพื้นที่ไม่ทิ้งและละทิ้งถิ่นฐานนะครับเสร็จแล้ว ในฟาร์มตัวอย่างนั้นนะครับเราก็ได้รับพี่น้องได้รับความรู้ตรงนี้นะครับรับรับความรู้เรื่องของแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง นะครับโดยน้อมนำทั้งพระราชวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาปฏิบัตินะครับตรงนี้เราก็ให้พี่น้องที่มาทำงานในฟาร์มแล้วก็ บริเวณหมู่บ้านบริเวณรอบๆฟาร์มได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ขยายขึ้นไปนะครับในแต่ละหมู่บ้านของจังหวัดยะลาซึ่งคณะทำงานที่หนึ่งยะลานั้นนะครับผมก็ได้เป็นผู้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้าคณะทำงานที่หนึ่งให้ไปดูแล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในจังหวัดยะลา หกสิบห้า หมู่บ้าน ในพื้นที่ครอบคลุมทั้ง แปดอำเภอของจังหวัดยะลา
นอกจากนี้ยังได้ทำงานตามพระราชสวนี คือการดูแลวัด พระสงฆ์ ฝึกราษฎรอาสาสมัครรักษาหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็ง ทั้งประชาชนไทยพุทธและมุสลิม รวมถึงการแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนอีกด้วย ส่วนชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ มีความประทับใจที่ประชาชนให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดี
จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนในจังหวัดยะลานั้นนะครับ ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานดีมากนะครับโดยเฉพาะที่ทางคณะทำงานที่หนึ่งที่ผมไปทำงานนั้นนะครับก็ได้ไป สัมผัสได้ไปร่วมกิจกรรมกับพี่น้องราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านหรือพี่น้องราษฎรอรบเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับอรบซึ่งมีอยู่สิบเจ็ดกองพันนะครับที่จังหวัดยะลา หกเจ็ด ปีมีความผูกพันกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกิจกรรมกันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะขอความร่วมมือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีความประทับใจขั้นต้นคือประทับใจในพี่น้องทั้งไทยพุทธและมุสลิม
ด้านจ่าสิบเอกประเสริฐดวงนิน เจ้าหน้าที่ธุรการกอรมนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า หลักการทำงานของหัวหน้ากลุ่มนโยบายแผนและการข่าว นอกจากลงพื้นที่ปฏิบัติงานให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดูเป็นตัวอย่างแล้ว ยังแนะนำให้รู้จักการออม การประหยัดวัสดุสำนักงาน และการขับรถมาทำงาน เปลี่ยนเป็นการปั่นจักรยานมาทำงานแทน รวมทั้งได้สุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย ส่วนหลักการมีส่วนร่วม ได้นำเอาโครงการพระราชดำริหลายโครงการมาปฏิบัติใช้ เช่นการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ การทำปุ๋ยหมัก โดยการเริ่มปลูกและจำหน่ายภายในหมู่บ้านก่อน จากนั้นค่อยๆเพิ่มเครือข่ายในการจำหน่ายนอกหมู่บ้าน เพื่อสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนต่อไป โทรทัศน์ เอ็น บี ที อุบลราชธานี รายงาน